ฮัลโหล test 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 สวัสดีครับผมพีคควินเลนนะฮะ20 กิโล มันก็ต้องซื้อปะล่ะ เอามาน้องชาย ได้กุญแจรถเลยนะครับโอเค เร็วปะเนี่ย ใช้ได้อยู่ ใช้ได้ใช้ได้น้ำมันได้ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเราเอารถไปเก็บก่อนนะครับ กลาดกลาง เก็บสักรอบหนึ่งอยากรู้ว่าเสียตังค์หรือเปล่า รถไปเก็บแป๊บ ขนาดกลางโอเคอยู่ที่เดียวกันหมดเลย นี่เก็บรถได้เบิกได้โอเค เดี๋ยวนะโอเค เก็บไม่เสียตังค์ใช่ไหม แล้วถ้าเบิกล่ะ ตั้งชื่อน้องก่อนเลย น้องโอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อเป็นแบบกดน้องชื่ออะไรดีเนี่ย น้องชื่อน้องบ๊อบ บ๊อบหนึ่ง <laughs> น้องบ๊อบหนึ่งใช่ครับตั้งชื่อมาละ เดี๋ยวต้องซื้อโทรศัพท์มือถือ ล็อกหรือยัง ช่างมันละกัน <laughs> เดี๋ยวมาดูโทรศัพท์มือถือก่อน ตู้ ATM เดี๋ยวแวะเช็คก่อนนะครับว่ามีหรือเปล่าในตู้เนี่ย ไม่มีเลย โคตรจน โทรศัพท์โอ้โห 2,000 โอ้โห เอาสักโอ้โหอ๋อแต่ว่าของทำงานถูกมากครับ เดี๋ยวเราซื้อของทำงานก่อนเนาะ อันนี้ซื้อหมดเลยเหมา ต้องเหมามันต้องเหมาจริงครับทำทุกอย่าง บุคคลผู้ทำทุกอย่าง <laughs> โคตรขยัน ทีนี้มันไม่ต้องใช้เบ็ดตกปลาเหรอ พวกอาหารไม่ต้องซื้อ เหลือตังค์พออุ้ย 2,000 เหลือพอดี ซื้อมาเลยครับได้โทรศัพท์ไปแล้วฝากได้ปะวะ อันนี้คือฝากตังค์ใช่ไหมฝากไว้สัก200โอเคครับฝากไว้สัก200 <laughs> มีแค่นี้อ่ะ ฟาร์มไก่ ทางที่ดีคือ <laughs> คือทางตรงนี้แหละ จะดีเหรอวะเนี่ย โอ้ยลืมไปรถแบบ ไม่มีตังค์ซ่อมไม่หนุ่มช้าๆโอ้ยตังค์ซ่อมลืม ต้องขับดีๆต้องขับดีๆ มันเปิดไฟถี่อย่างนั้นน้ำมันจะหมดหรอ ฟาร์มไก่อยู่ด้านบน เราผิดทางไปนิดนึง ยูเทิร์นตรงนี้ได้ฮะ ไม่มีปัญหา ปึ๊บ นี่ ฟาร์มไก่ น้ำมันเตือนแล้วครับแต่ว่ายังเหลือตั้งครึ่งถัง น่าจะอย่างนั้นนะ ล็อกกุญแจด้วย หวง ฟาร์มไก่ น่าจะตรงนี้หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า อุ๊ยใช่ครับ โอเคกดไปแล้ว เฮ้ย <laughs> ทำไก่ไปอยู่อย่างนั้นวะนะ เฮ้ย เอ้า <laughs> โอเคเลยอ๋อได้เก็บได้อยู่ อ๋อแค่มันจะแบบตะครุบ นี่ครับ economy ไก่36โอเคอยู่เนาะ เป็นราคาที่แบบรับได้นะครับ36ถือว่าโอเคถือว่าโอเค ถือว่าแชมอยู่น่าทำเพราะแบบแป๊บเดียวเอง ปึ๊บ แค่หน้าทิ่มนิดนึงหมดรอแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลย โอเคเต็มแล้วครับทุกคน ไก่เต็มแล้วเดี๋ยวเอาไว้ในรถด้วยนะ20กิโล เอาไว้ในรถหน่อย กุญแจ อันนี้ไม่ใช่รถเราเหรอ
มันก็ต้องซื้อ
อาจจะต้องตอมอรอบนึงเนาะ แต่ว่าช่างมันแล้วกันเดี๋ยวลองไปขายดูก่อน สมมุติว่า อย่างนั้นแหละนะครับ <laughs> เอาไปขายก่อนแล้วกัน โปรเซส ที่เดียวเลย ตรงนี้มันใกล้เมืองดีเนาะ ขับแป๊บเดียว โปรเซสตรงนี้โอเคไม่เคยมา อุ้ยมีคนฟาร์มแบบขยันจะได้รถนี้แล้วเหรอ ขยันเกิน ล็อกหน่อย โอเค ไก่ไก่ไก่ ไก่ตรงไหนคือไก่ ตรงนี้ไม่น่าจะใช่ไก่ อันนี้ผลไม้ น่าจะอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้หรือเปล่าอันนี้น่าจะวัวนะครับ ไก่นี่ไงไก่อันนี้ไก่นี่ไก่ โอเค อุ้ยเขาทำดีมากเลยนะเนี่ย โอเค process มาเป็นน่องไก่ น่ากินว่ะ อันนี้น่าจะพวกไก่อันนี้ที่ขายหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไม่ใช่วะเนี่ย ขายตรงไหนอะ ตลาดโลก คือยังไงตลาดโลกเนี่ย กำลังโหลดอ๋อคือ ผู้เล่นขายโอเค เฮ้ยน่าจะตลาด eco นี่ไง sell item โอเคครับ นี้3ชิ้น57 max โอเค ได้มา 3,600 เชดโด อย่างรวยไอ้น้อง ฟาร์มต่อเลยแล้วกัน <laughs> รู้สึกต้องการตังค์ ฟาร์มแป๊บเดียวนะครับนี่ขนาดไม่เต็มรถนะเนี่ยขนาดรถแบบยังเปิดไม่ได้ เปิดได้นะแบบเยอะกว่านี้เนาะ ไปที่รถดีกว่าไป ปลดล็อกน้องหน่อย ลองไปกันดูดีกว่า เดี๋ยวลองดูที่พวก shop ดูนะครับมีขายที่ดำน้ำหรือเปล่า จะได้เปลี่ยนอาชีพ แบบก้าวกระโดดเลยเน้นดวงในการทำงาน ผมชอบไปเลยครับแบบดำน้ำเนี่ยสนุก และแบบรายได้ดีด้วย แต่น่าจะแบบได้ยากเนาะ ร้านตรงนี้มีขายหรือเปล่า ที่ดำน้ำ ให้ไวให้ไว ขายหรือเปล่าขายหรือเปล่า ชุดดำน้ำ ไม่มีขายแฮะ เฮ้ถังดำน้ำซื้อไหนวะ เดี๋ยว สวัสดีครับ ฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหมเนี่ย
สวัสดีครับ
พอรู้ไหมว่าแบบถังดำน้ำเนี่ยซื้อตรงไหน
ไม่รู้เลยครับเพิ่งเข้ามาเหมือนกัน
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
เขาไม่รู้อ่ะทุกคน ถังดำน้ำ ซื้อ ตรงไหนครับ ตรงไหนครับนี่ จริงจังจริงจังเดี๋ยวรถเรานี่มันสีทองเหรอครับเนี่ย เดี๋ยวเราฝากตังก่อนมีอยู่ 4,000 ใช่ไหม ว่างๆแวะฝากหน่อยแล้วกันนะครับ 4,000 สถานที่เช็คอินใหม่ ใช่เหรอวะเขาตอบเราเหรอ ฝากไว้ 2,000 โอเค ตรงที่ดำเลยฮะมีป้ายืนขายอยู่ <laughs> มีป้ายืนขายอยู่ โอเคครับเดี๋ยวไปซื้อถังดำน้ำกัน เฮ้ยเราควรจะเอาไป 4,000 ป่ะอีบ้าเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเผื่อมันจะแพงไง ไป 4,000 4,000 เซาซีเซาซี 4,000 บวกอีก 2,000 ตรงอีป้า ตรงอีป้าใช่ไหม อยู่บนเนี่ย โอ้ my god ลงจากรถก่อน โอเค โห มันลงไงก่อนเนี่ย อันนี้โอเค อีป้า อีป้าแม่งอยู่ไหนวะ อีป้า อีป้าอยู่ไหนฮะ คุณป้าครับ คุณป้าครับ หรือคุณป้าตายแล้วเหรอ ใช่อ๋อไม่ใช่ <laughs> ตาถั่วผมนึกว่าคุณป้า ไหนอะคุณป้า อุ้ยพระจันทร์สวยนะครับ คุณป้าอยู่ข้างบนหรือเปล่าคุณป้า ดูในแมปก็ตรงนี้นี่ว่า คุณป้าอยู่ไหนวะเนี่ย หาคุณป้าก่อน ไม่อยากดำเพียวๆเดี๋ยวตายนะครับ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วน่าจะตรงนั้นนะ แน่ ใช่ชัวร์ใช่ชัวร์ อีป้าโอ้โห อีป้า เจอแล้ว นี่ไง มันให้เช่าเหรอครับเนี่ยหรือว่าซื้อ เลยเนาะเอา500โอเคไม่แพงไม่แพง นึกแบบสัก 3-4 พันใจสลายเลย มันต้องกดใช้ไหม เอ้าซื้อแล้วอยู่ในอ๋อนึกว่าไม่ต้องกดใช้ อ๋อนี่ไงต้องกดใช้ เอามีเวลาด้วย <laughs> ชิบหายแล้วแล้วรีบใช้ไง6 นาที7 นาทีเนี่ย โอ้โอเคโอเค ตามลงไปเลย แถวนี้แน่ๆเลยครับ อันนี้เหรอ ใช่เหรอครับเนี่ย ไม่รู้ <laughs> มัวไปงั้นแหละ ผมลองกดสุ่มดู เฮ้ยอ๋อได้หอยอ๋อโอเคโอเค แถวนี้เนาะ มันอยู่ยังไงวะเนี่ยดูไม่เห็น นี่ไงก้อนหินครับทุกคน ก้อนหินก็คือวิ่งไปกดเลยโอเคไม่ยากไม่ยาก สงสัยตั้งนานลืมสังเกต ไม่ยากไม่ยาก เฮ้ยนี่มันชุดแก๊งปะเนี่ย <laughs> มาเป็นแก๊งเลยฮะ น่ารักจัดคิมิโนโตะมากๆอ่ะ แล้วเรานี่แบบยับเยินที่สุดแล้วไป เอาไป process ด้านล่างไกลมาก โอเคถึงแล้ว
ได้ปะ
อันนี้คือไม้เหรอ นี่คืออะไรอ่ะ ไม่ใช่ น่าจะนี้นะ นี่ปะนี่ไง เจอละ มันจะได้ไข่มุกป่ะทุกคน เดี๋ยวลองดูเนาะ ถ้าได้ก็คือโอเคแหละ คุ้ม
อะไร
เดี๋ยวโอนรถให้
เราได้กับเขาสักอันอย่างวะเนี่ยยังเลยที่ว่า เหลือ5อันแล้วเนี่ย เหลือหอยแบบ5แล้วเนี่ยไม่น่าจะได้เลยนะครับ ไม่น่าจะได้จริงๆนะ หรือว่าเครื่องซ้ายมันไม่ดีวะเนี่ย เครื่องซ้ายไม่ดีแน่เลยว่ะ โอเคครบละ โอเคอันนี้อันหนึ่ง อันนี้เต็มได้มันโอ้โหไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มเลยเอาจริง ตังเท่าเดิมตังเกือบเท่าเดิมอ่ะได้มาแบบ 2,000 เองมั้ง